แหม่มคัทลียาคลั่งรักนักร้องสาวคนนี้ ลั่น ถ้ายังโสดคงแต่งงานด้วย ถูกคลั่งรักจากแฟนคลับ ครม.คนรักแหม่มมาตลอดแต่ล่าสุดนักแสดงมากความสามารถแหม่มคัทลียา ออกมาเฉลยความรู้สึกแท้จริงแล้วว่า ครม.คือคนรักใหม่ต่างหากเพราะที่ผ่านมากว่า ยี่สิบ ปี เจ้าตัวมีความประทับใจ และเป็นแฟนคลับนักร้องนักแสดงสุดแซ่บใหม่เจริญปุระมาโดยตลอด ก่อนจะได้มีโอกาสร่วมงานกันในละครเรื่องล่าสุด ซึ่งแหม่มออกตัวว่ามีความสุขและฟินมาก ทั้งนี้แหม่มเปิดใจถึงเหตุผล ที่ทำให้ตนเองหลงรักสาวใหม่ เกิดขึ้นจากการที่อีกฝ่ายดูแลเอาใจใส่ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้รู้จักชมใหม่เป็นคนน่ารักเสมอต้นเสมอปลาย เป็นห่วงเป็นใยกันแม้กระทั่งตอนรู้ว่าแหม่มมีอาการลองโควิด ก็พยายามหาวิตามินหายาบำรุงมาให้ ก่อนจะบอกรักใหม่ ออกสื่อว่าเรารู้สึกรักเขาจริงๆ ที่ผ่านมาพยายามบอกรักกันอยู่เรื่อยๆ เพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ไม่เขินที่จะบอก คิดว่าถ้าเกิดตอนนี้ยังไม่แต่งงานก็คงแต่งกับพี่ใหม่นี่แหละ หัวเราะ หลังจากนี้ก็จะรักและเป็นพี่น้องที่มีความสัมพันธ์ที่น่ารักและห่วงใยกันไปตลอด ขอขอบคุณภาพแหม่มคัทลียาใหม่เจริญปุระ ภาพแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ